คู่ร้ายบทที่สี่ อย่ามาเล่นกับไฟ คิระไม่รู้แล้วว่าความรู้สึกเต็มร้อยที่เคยชื่นชมคุณพามจากการบอกเล่าของลุงตินมันลดลงไปตอนไหน ที่แน่ๆ ตอนนี้ที่นี่เป็นสถานที่ที่โคตรอันตรายเลย คุณพามคนนี้มีแต่ความกักขระหยาบคาย อีกทั้งไม่ฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้น แค่เพียงเอาเอกสารขึ้นมาให้ กลับต้องเจอภาพอุจจาตาโดยไม่ได้ตั้งใจไม่พอ คนคนนี้ยังทำเหมือนกับเขาเป็นตัวอันตรายอย่างไรอย่างนั้นเลย คนใจร้าย ตัวเองน่ะร้าย ยังจะมาว่าคนอื่น ไม่รู้จักส่องกระจกดูบ้าง ขโมยบ้าอะไรกัน เด็กหนุ่มละล้าละลังชั่วครู่ จึงตัดสินใจเลี้ยวไปด้านขวาที่น่าจะเป็นทางที่ใกล้กับลิฟต์ที่สุด แต่เขาต้องชะงัก เพราะถูกฉุดรั้งจากมือที่มองไม่เห็น ดึงเข้าไปยังห้องห้องหนึ่งที่เปิดแง้มออกมา คิระถูกกระชากเข้ามาอย่างแรง จนแผ่นหลังชนเข้ากับผนังอีกหน อะไรมันจะสองหนสามหนขนาดนี้ คิระออกอาการลนลาน เพราะอีกฝ่ายกักกันเขาไว้ด้วยศอกซ้ายที่กลางลำคอ แค่แขนข้างเดียวก็หนักยังกับท่อนเหล็กแล้ว มืออีกข้างยังกดไหล่เขาไว้กับผนังไม่ปล่อยอีก โอ๊ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ปล่อยผมนะ คิระขู่ ฮะ ดูเหมือนลูกแมวเหมียวเลยนะนายอ่ะ ไม่ปล่อยผมจะเป็นเสือให้ดู ดูเหมือนคุณพามจะชอบใจ เพราะไม่เพียงแค่รอยยิ้มร้ายที่ปรากฏ ทันทีที่สิ้นเสียงขู่ เขายังโน้มหน้าลงมากระซิบข้างหูอีก คิดจะหนีไปง่ายๆก็ได้เหรอ เจ้าเสือน้อย ก็คุณไม่ฟังผมอ่ะ ฉันกำลังฟังอยู่นี่ไง พามตอบเสียงกร้าว ไหนบอกเหตุผลที่พอฟังได้มาสิ แต่ถ้าไม่ได้ นายต้องโดนจูบ ฮะ คุณจะบ้าเหรอ ผมเป็นผู้ชายนะ ฉันชอบ ฮะ คิระตาค้างเบนหน้าหนี หลบริมฝีปากของคุณพามที่เฉียดปลายจมูกไปนิดเดียว เด็กหนุ่มรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นร้อนที่พ่นประชิดหน้า รู้สึกถึงอันตรายแปลกๆ ถอยไปเลยนะ ถอยไปเลยนะ คิระแหวใส่ ไม่สนลูกใครแล้ว ตอนนี้เขาหน้ามืด หากต้องสู้ก็ต้องสู้สักตั้งล่ะ คุณพามอะไรเนี่ย ใหญ่มาจากไหนกัน จะชี้เป็นชี้ตายกับงานของเขาได้ยังไง ก็ไม่สนใจแล้วล่ะ ตอนนี้คิระอยากหนีไปให้ไกล แต่ก่อนไปก็อยากจะซัดอีกฝ่ายสักป้าบให้หายปากเสีย แต่ ปากเก่งดีนะเจ้าหนู ผมโตแล้วไม่ใช่เจ้าหนู ตอนนี้แววตายั่วเย้าของพามเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงและคาดคั้น แถมดูเซ็กซี่ในที นายน่าสนใจดี แบบนี้สิถึงจะสนุก สนุกเหรอ คิระทบทวนคำพูดอีกฝ่าย เห็นเขาส่งสายตาวิบวับมาให้ เหมือนตอนที่หว่านเสน่ห์หญิงสาวเมื่อครู่ ก็ตกใจแทบช็อก เฮ้ย นี่คุณคิดอะไรกับผมปะเนี่ย แล้วนายคิดว่าไงล่ะ อย่ามาคิดบ้าๆกับผมนะ ไม่ทันแล้ว ปล่อย ปล่อยนะผมเจ็บ เด็กน้อย มาถึงที่แบบนี้ปล่อยก็โง่นะสิ อีกฝ่ายไม่เพียงขู่ตะคอก กลับกดร่างเล็กกว่าแนบชิดผนังด้วยมือแข็งแกร่ง อีกมือเชยคางเรียวของคิระ แล้วบิดให้หันซ้ายหันขวาตามใจ ราวกับต้องการสำรวจตรวจตราใบหน้าก่อนเอ่ยเสียงกร้าวอีกครั้ง แต่ถ้านายสารภาพว่าใครจ้างนายมา ฉันก็จะพิจารณาปล่อยนาย ก็บอกแล้วว่าลุงตินให้มา คิระปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่ใช่คนอื่นแน่นะ ก็บอกว่าลุงใช้ผมเอาแฟ้มมาให้คุณเซ็น นอกนั้นผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยจริงๆนะฮะ ฉันควรเชื่อนายเหรอ พามเลิกคิ้วถาม คิระพยักหน้ารัวๆก่อนตอบ คุณไม่เชื่อผมคุณก็ไม่ต้องเชื่อแมวที่ไหนเล่า เท่านั้น พามถึงกับหลุดหัวเราะ แต่ไม่ทันได้เอาเรื่องเด็กหน้ามึนต่อ เขาก็ดึงมือคิระเข้าหา จนร่างทั้งร่างเซถลาเข้าหาอ้อมกอด คิระตกใจแทบช็อก นึกถึงภาพคุณพามกับหญิงสาวคนก่อนหน้ายังติดตา และตอนนี้พามกำลังกดล็อกประตูทันทีที่เสียงลงส้นหนักๆของรองเท้าจากโถงทางเดินด้านนอก พาม พามคะ คุณอยู่ไหนคะพาม ช่วย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย คิระส่งเสียงเรียกคนข้างนอก แต่ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะถูกฝ่ามือใหญ่ตะครุบปิดปากเขาเอาไว้ ตามด้วยเสียงคำรามลั่น อย่าส่งเสียง พาม ตกลงคุณอยู่ในห้องหรือเปล่า คิระพยายามดิ้นรน ยื่นมือไปที่ลูกบิดประตู แต่กลับถูกอีกฝ่ายถูลูกถูกังกลับเข้าไปด้านใน เขาใช้สองมือเหนี่ยวรั้งประตูห้องน้ำเอาไว้ ไม่ให้ร่างลอยไปตามแรง เหยียดเท้าสุดเอื้อม หมายจะถีบประตูให้คนที่อยู่ข้างนอกได้ยิน แต่ก็ไม่ทัน เพราะเสียงที่ร้องเรียกเมื่อครู่กลับไกลออกไป อีกฝ่ายก็ยังไม่ยอมปล่อยให้เขาเป็นอิสระ หนำซ้ำยังโอบเอวเขาแน่นจนแทบหายใจแทบไม่ออก ปล่อยผม จะหยุดดิ้นได้หรือยังล่ะ คุณก็ปล่อยผมก่อนดิ นายก็หยุดดิ้นก่อนดิ คิระฟังแล้วคันฟันอยากงับแขนขาวของคนกักขระ แต่ก็ถูกมือใหญ่ปิดปากไว้ เขาจึงหยุดดิ้น เพราะเสียงออกคำสั่งที่กระซิบข้างหู ไม่เพียงคุกคามด้วยคำพูด แต่ริมฝีปากของเขายังเลื่อนต่ำลงมาขบเม้มที่ซอกคอหน้าตาเฉย อะไรวะเนี่ย คุณพามนี่มันเป็นหมาวอหรือไง ในที่สุด ริมฝีปากของคิระก็เป็นอิสระจากฝ่ามือใหญ่ที่ผละออก เขาได้ทีร้องลั่น คนเลว คุณทำแบบนี้กับผมทำไม ทำไมฉันจะทำไม่ได้ล่ะ ก็คุณ เท่านั้นคิระถึงกับหน้าหัน เมื่ออีกฝ่ายจับคางเขาให้หันมา ไม่ทันได้ตั้งตัว ริมฝีปากอิ่มก็ถูกฉกวูบ คิระหน้าชากลืนคำพูดลงคอไปหมดสิ้น เฮ้ย เขาจูบ เพียงแค่เห็นแววตายิ้มเยาะของอีกฝ่าย ที่แม้ริมฝีปากจะประกบกันอยู่ แต่กลับเต็มไปด้วยอำนาจถือดี เขาไม่เพียงประกบปากแนบสนิท ยังบดขยี้และกัดริมฝีปากคิระจนเผยอด้วยความเจ็บ เท่านั้นลิ้นของคุณพามก็ซอกซอนชำแรกเข้ามาในโพรงปาก คิระถลึงตาใส่ด้วยความกลัวลนลาน ไม่มีที่ให้ถอยหนีเลย เพราะแผ่นหลังแทบจะแบนติดผนัง จากแรงผลักตามด้วยร่างใหญ่ที่ทาบกดเข้ามา สองแขนคิระถูกรั้งไว้จนกระดิกตัวไม่ได้ หนำซ้ำยังถูกบดขยี้ริมฝีปากจนแทบช้ำ ถึงจะพยายามขบเม้มไม่ให้ลิ้นร้อนของคุณพามรุกรานอย่างเร่าร้อนเข้ามา แต่เมื่อถูกรุกหนักเข้า คิระก็เผยอริมฝีปากโดยไม่รู้ตัว ราวกับฟ้าถล่มดินทลาย คิระที่ไม่เคยจูบ ไม่เคยแม้แต่ถูกจูบ รู้สึกเหมือนถูกดูดวิญญาณจนหัวสมองขาวโพลน ราวกับคนไร้เรี่ยวแรง แม้แต่จะยืนยังแทบทรงตัวไม่อยู่ มือเล็กกว่าเริ่มทุบกล้ามแขนหนาแน่นของเจ้านายตัวร้ายอย่างลืมกลัว เขาจึงผลักร่างคิระกระแทกผนังอีกรอบ เจ้านกต่อตัวน้อย โชคร้ายของนายแล้วนะที่เอาตัวมาเสี่ยงกับฉันน่ะ พามพูดเท่านั้นก็ส่งเสียงยิ้มเยาะอีก ผมเปล่า บอกแล้วว่าผมเปล่า อ๋อ หรือที่จริงแล้วนายคิดเอาตัวเข้าแลกแบบลินี เท่าไหร่ดีล่ะค่าตัวของนายอ่ะ เฮ้ย นี่เขาคิดอะไรบ้าๆแบบนี้ก็ได้วะ คิระฉุนขาด ไม่ใช่นะ ผมไม่ได้ขายตัว คิระอุทธรณ์ได้เท่านั้นก็ต้องตกใจแทบช็อก เพราะอีกฝ่ายรั้งตัวเขาเข้ามาเผชิญหน้า จากนั้นร่างทั้งร่างก็ถูกโอบรัดแน่นจนหายใจแทบไม่ออก ริมฝีปากบางเฉียบเค้นคำพูดเจ็บแสบออกมาอีกครั้งต่อหน้าเขา ในเมื่อนายกล้ารุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของฉัน นายก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ฉันใช้เงินฟาดหัวกระดิกนิดเดียวก็มาหรอกทุเรศ ผู้ชายที่ชอบดูถูกคนอื่นอย่างคุณเนี่ยเลวเหมือนกันหมดนั่นแหละ เด็กหนุ่มตวาดใส่อย่างกราดเกรี้ยว แต่ร่างของเขากลับลอยละลิ้วตามแรงของอีกฝ่าย ไหนว่าใหม่สิ ไม่ อยากโดนจับปล้ำตรงนี้ก็ปากดีอีกสิ เขาตวาดลั่น อย่านะ ผมขอร้อง ผมไม่ได้ตั้งใจ คิระร้องเสียงหลง แต่กลับถูกเจ้าของมือหนาผลักจนหลังชนประตูอีกตามด้วยกล้ามแขนเป็นมัด คิระร่ำร้องเสียงหลง แต่กลับถูกเจ้าของมือหนาผลักจนหลังชนประตูอีก ตามด้วยกล้ามแขนเป็นมัด ขัดลำคอเขาเอาไว้ อีกมือก็กดล็อกลูกบิดดังคลิกจนคิระถึงกับตะลึง เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย คิระดิ้นรนไม่หยุด นี่เขากำลังจะถูกผู้ชายด้วยกันทำอนาจารเหรอ ไม่ยอม ร้อยไม่ยอม พันไม่ยอม คิระดิ้นขลุกขลัก แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่ยอมปล่อย คราวนี้เขารวบรวมสติใช้น้ำยาเย็นเข้าลูบ คุณ คุณพอก่อนผมยอม ยอมแน่นะ ก็ใช่นะสิ ยอม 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 แล้ว แล้ว แล้วลุงตินไง อย่ามาทำติดอ่าง ไอ้พัดมันใช้นายมาใช่ไหม พัดไหนอีกอ่ะ ผมไม่รู้จักเลย โกหก คิระสะดุ้งสุดตัว เห็นดวงตาแข็งกร้าว เต็มไปด้วยรอยก้าวร้าวรุนแรง ก็ยิ่งใจหายหนักกว่าเก่า ไม่ทันที่จะแก้ตัว ก็ถูกบดจูบริมฝีปากอีก เฮ้ย ไม่ ไม่เอา ยังไม่ตอบอีก เขาตะคอก พร้อมคำถามที่เหมือนไม่ต้องการคำตอบ หรือว่าที่จริงแล้วนายเป็นขโมยจริงๆ โอ๊ย วนมาขโมยอีกแล้วนะ คิระโวยวาย ดิ้นขลุกขลักไม่หยุด บอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งนกต่อ ไม่ใช่ทั้งขโมยอะไรทั้งนั้นแหละ ผมแค่เอาแฟ้มมา คิระเค้นเสียงรอดไรฟัน คิระเค้นเสียงรอดไรฟัน คิระเค้นเสียงลอดไรฟัน กัดริมฝีปากแน่น ไม่ให้ถูกลุกล้ำลึกลงไปอีก แต่กลับถูกมืออีกข้างที่ว่างอยู่ของอีกฝ่าย บีบคางเรียวของเขาให้เผยอ คิระถึงกับหอบหายใจแทบไม่ออก เพราะถูกลำแขนกดลำคออยู่จนหน้าเหยเก เพียงครู่อีกฝ่ายก็โน้มหน้าลงมาอีกครั้ง แล้วบดจูบร้อนแรง ฝังลงไป ราวกับมันคือออกซิเจนที่จะป้อนให้ โดยที่ไม่เคยร้องขอ ลิ้นร้อนช่ำชองชำแรก แทรกซึมเข้าไปปนเปื้อนกับของเหลวในริมฝีปากของเด็กหนุ่ม ทั้งควานหา ซอกซอนไม่ให้คิระหนีไปไหนได้ จนกระทั่งร่างเพรียวอ่อนระทวย ไร้เรี่ยวแรงขัดขืน พามจึงแสยะยิ้มแล้วผลักออก เป็นไง ลิ้มรสชาติของฉันแล้ว เร้าใจดีไหมล่ะ แต่ว่าก็ว่านะ นายถึงกับตัวอ่อนขาอ่อนแบบเนี้ย หรือว่าที่จริงแล้วยังไม่เคย คุณดูถูกผม อ้าว ตกลงดูถูกสินะ นึกแล้ว ไอ้ ไอ้คนบ้า เออ บ้าก็บ้าวะ จะบ้าปั้มขโมยก็ตรงนี้แหละ
Let's go. Freedom. Freedom.